สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผม พามาชมสมเด็จพระจิตรลดานะครับผม องค์นี้เช่ามาตั้งแต่เขาให้เปิดจองเลยนะครับผม เช่าต่อมาจากเสี่ยอีกทีนะครับผม เดี๋ยวมาดูพระเลยนะครับผม นี่นะครับพระองค์นี้นะครับ คมชัดมากครับผมพระจิตรลดาเนี่ยครับผม ให้เห็นแสงนะครับ นี่ครับ พระจิตรลดา มวลสารเจ็ดสิบสามจังหวัดนะครับผม พระเกจิหลายรูปมากครับปลุกเสก นี่กล่องดูกล่องก่อนนะครับผม กล่องข้างหลัง เนี่ยครับ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับผม นี่ครับองค์นี้นะครับ ขึ้นเป็นฟองพระธาตุเลยนะครับผมองค์นี้ แสดงว่าน่าจะแรงมากครับผม องค์นี้น่าจะแรงมากครับ ยอดองค์นี้ก็ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ องค์นี้ไม่มีแต่สวยเลยครับองค์นี้ไม่ขึ้นก็สวย เดี๋ยวแกะมาดูด้านหลังบ้างครับด้านหลังองค์นี้โอ้ไม่เคยแกะเลยนะครับองค์นี้นี่พระติดมาเลยครับผมนี่นะครับ ด้านหลัง เป็นแบบนี้นะครับด้านหลัง สมเด็จจิตรลดาปีสองห้าสามเก้าครับผม มวลสารเยอะมากเจ็ดสิบสามจังหวัดนะครับผมเอามวลสารเจ็ดสิบสามจังหวัดมา ตอนนี้มีอยู่ห้าองค์นะครับผมมีอยู่ห้าองค์ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมจะไม่ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับแต่จะไปตอบตามคอมเมนต์นะครับผม แล้วก็ไปใส่เบอร์โทรตามคอมเมนต์เอานะครับ เอาที่ผู้สนใจจริงๆนะครับ สมเด็จพระจิตรลดานะครับผม เช่าในยุคนั้นเลยครับจองยุคนั้นแต่ก่อนมีเยอะมากครับตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วครับ แบ่งเขาปล่อยเช่าบ้างครับผม นี่ครับผมองค์นี้ขึ้นฟองพระธาตุเลยนะครับ แสดงว่าแรงมากครับผมนี่ครับ เป็นฟองอากาศขาวๆน่าจะแรงนะครับ กล่องแบบนี้เลยนะครับผม ดูนะครับพระกำลังแผ่นดิน ปีสองห้าสามเก้านะครับ ในหลวงครองราชย์ห้าสิบปี นี่นะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ โอเคครับผม อขอบคุณขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับผม สวัสดีครับ